ที่หลวงพ่อท่านสวด ก็จะเห็น เป็น เหมือนวิมานเป็นวิมานแก้ว ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปรากฏขึ้น จึงได้เรียนถาม หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ในตอนที่ นั่งภาวนา ขอท่านได้โปรด แปลแปล ให้เป็นภาษาที่เขาเรียกภาษาอัศจรรย์หรือแปลแบบพิสดาร เพื่อให้เกิดการอธิษฐานให้เป็นเช่นนั้น ซึ่งท่านก็เมตตา บอกว่า พุทธังกำลังกล้า ธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรง ด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง ขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันภยันตรายพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ นี่ตามที่ หลวงพ่อ ทวดท่านมาบอก
เรียกพระเข้าตัวพร้อมกัน สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเช พันธามิสัพพโส พุทธังกำลังกล้า สังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง ขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันพยันตราย พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ